คือ GEOINT นะฮะสั้นๆ คือ Geo จาก Geospatial Intelligence นะครับมันเป็นแขนงของตัว Space Economy ประเภทหนึ่งนะครับโดยการใช้ตัวภาพถ่ายดาวเทียมนะฮะซึ่งวิ่งรอบโลกเราตลอดเวลาทุกวันนะครับการเอาภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยมาประมวล โดยเราใช้ ตัวเทคโนโลยีของ AI เข้ามาจับตรงนี้นะครับเพื่อทำเป็นแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับ เราสามารถที่จะประเมิน แล้วก็สามารถที่จะประเมินได้ว่าที่ไหนน้ำท่วม ที่ไหนภัยแล้ง แล้วก็สามารถคาดการณ์ได้ด้วยนะครับว่าในอนาคตจะเกิดน้ำท่วมหรือภัยแล้งได้หรือเปล่านะครับ ในเรื่องของตัว pollution หรือเรื่องของมลพิษนะครับเราก็สามารถใช้ตัวเทคโนโลยีนี้ในการที่สามารถวิเคราะห์ได้ว่า มลพิษมันมาจากตรงไหนบ้างนะครับเพื่อบริหารจัดการตรงนี้นะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่คิดว่าตัวเทคโนโลยีอวกาศมันใกล้ตัวมากนะครับมันจะสร้างประโยชน์ให้กับพวกเราได้มากมายนะครับในอนาคต ในเรื่องของการทำ solution ตรงนี้ก็คือเรื่องของ AI กับคนของเรานะฮะเรามีทางทีม AI คนไทยนะฮะที่อยู่ในบริษัท ซึ่งมีหน้าที่นะครับสำคัญมากในการประมวลข้อมูลตรงนี้ เพื่อให้ออกมาเป็น solution ที่แม่นยำที่สุดนะครับ จริงๆเงินลงทุนนี่น้อยมากเลยนะครับ เทียบกับผลที่ได้มามันเป็นเรื่องมันสมองมากกว่านะครับกับองค์ความรู้ เนื่องจากว่ามันเป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่า asset light ก็คือว่าใช้ทรัพย์สินการลงทุนน้อยมากนะครับมันเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องคนเรื่อง AI กับความรู้มากกว่าองค์ความรู้มากกว่า ในการที่จะประดิษฐ์นวัตกรรมตัวเทคโนโลยีตรงนี้ออกมา ดังนั้นเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ต่ำมากนะครับแล้วมันขยายผลได้เร็วรวดเร็วมากครับเราจริงๆเราทำเรื่องของตัว GEOINT มา 3-4 ปีแล้วนะครับแล้วก็ที่ผมบอกฮะมันต้องใช้เวลาในการลงทุนเพื่อให้มันเกิด solution ที่แม่นยำมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ครับในปี 2025 เรามี solution ที่พร้อมใช้งานและขยายผลนะครับหนึ่งใน solution ที่เราได้ คิดค้นมานะครับก็คือเรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า Carbon Watch นะครับ Carbon Watch เนี่ยครับเป็นวิธีการประเมิน การดูดซับของคาร์บอนในพื้นที่ป่า ปริมาณที่กว้างขวางมาก อย่างเช่นเป็นล้านล้านไร่ เราสามารถประเมินได้โดยใช้เซ็นเซอร์กับภาพถ่ายดาวเทียมมาวิเคราะห์ผ่าน AI ในอดีตนะครับถ้าเราจะประเมินพื้นที่ป่าว่าจะดูดซับคาร์บอนขนาดไหน มันจำเป็นที่ต้องใช้คนลงในพื้นที่เพื่อวัดขนาดของต้นไม้ ความสูงของต้นไม้เป็นต้น แล้วก็ใช้การคำนวณเอา แต่ตอนนี้ครับเราสามารถใช้โปรแกรมของเราเนี่ยฮะในการประมวลได้โดยไม่ต้องลงพื้นที่เลยครับ ซึ่งประหยัดทั้งค่าใช้จ่าย แล้วก็ประหยัดในเรื่องของเวลาด้วยนะครับ ถูกกว่าคนลงพื้นที่ด้วยครับ เทคโนโลยีตรงนี้ครับ ความแม่นยำตอนนี้ของตัว solution ของเรานะฮะเทียบกับลงพื้นที่แล้ววัดเองนะฮะมาเปรียบเทียบกันเนี่ยอยู่ที่ 92% นะฮะแสดงว่าแม่นยำสูงมาก แล้วทางอบกได้รับรอง ตัว solution ของเราแล้ว ดังนั้นเนี่ยบริษัทใหญ่ๆนะฮะในเครือของปูนซีเมนต์กับปตท ก็เป็นพันธมิตรกับเรา แล้วสนใจที่จะใช้ตัว solution ของเรา เพราะว่าธุรกิจของเขาเนี่ยเขาต้องรักษาในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็การที่เขาปลูกป่ารักษาป่าก็เป็นวิธีหนึ่งที่เขาจะ offset ในเรื่องของคาร์บอนของเขาก็เราก็ร่วมมือกับเขาโดยเขาจะใช้ตัวเครื่องมือของเราในการวัดเรื่องของคาร์บอนครับ